ช่วงโซนสุขภาพกายวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคเส้นเอ็นขาดและหมอนรองข้อเข่าแตกจากการเล่นกีฬากันครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์หมอดรนายแพทย์วิรัตคงเจริญสมบัติแพทย์ชำนาญการกลุ่มโรคเส้นเอ็นขาดและหมอนรองข้อเข่าแตกจากสถาบันออร์โธปิดิกโรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณหมอขอถามก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือโบตันชอบออกกำลังกาย แล้วก็หลายคนตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะรักสุขภาพแล้วก็หันมาออกกำลังกายกันมากขึ้น แต่ว่าทีนี้การออกกำลังกายของเราเนี่ยท่าทางมันอาจจะผิด ที่ประสบเลยคือป่านจะกระโดดเยอะในช่วงออกกำลังกาย ก็จะทำให้เข่าเนี่ยมันเหมือนเจ็บได้รับการกระทบกระเทือนจากเวลากระโดด ตอนนี้ไม่สามารถกลับไปกระโดดได้เหมือนปกติที่เคยกระโดดหลาย ๆ ชั่วโมงแล้วค่ะคุณหมอ อันนี้เนี่ย มันเป็นสาเหตุจากอะไรคะ
ถ้าพูดถึงเราอาจจะแบ่งเป็นกลุ่ม นักกีฬาอาชีพ
อืม
กับ กับนักกีฬาสมัครเล่น
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มนักกีฬาสมัครเล่นบางทีเนี่ย การบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่ถึงกับรุนแรงทำให้มีการบาดเจ็บขนาด
ครับ
ไป ต้องไปเจอพบแพทย์เฉพาะทาง
อืม
ค่ะ
ในกลุ่มนี้อาจจะรักษาเบื้องต้นครับก็อาจจะแบบ
อืม
ถ้าอุบัติเหตุณช่วงแรกอาจจะประคบเย็นก่อนประคบเย็นแล้วพอสัก
อืม
ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงพอทุกอย่างดีขึ้นค่อยเปลี่ยนประคบร้อน
อืม
แล้วลองดูซิว่าเออใช้งานถ้าได้เป็นปกติก็จบเลยไม่ต้องทำอะไร
ครับ
ค่ะ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งคือนักกีฬาอาชีพก็อาจจะเป็นนักกีฬาเอ่อสมัครเล่นก็ได้แต่
ค่ะ
อืม
บางทีมีการบาดเจ็บค่อนข้างจะรุนแรงเพราะพวกนี้เขาจริงจังพอรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
การ การวินิจฉัยหรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยผมว่าสำคัญมาก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้หรือรักษาผิดวิธีเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื้อรังต่อ
อืม
ครับ
ไปแล้วอาจจะส่งผลกับ การใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไรต่างๆหรืออวัยวะ
อืม
ไม่ว่าจะเข่าหรือไหล่หรือสะโพกก็ตาม
ถ้าในเคสที่เป็นเรื้อรังล่ะคะคุณหมออย่างเช่นกลับไปกระโดดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วหรือว่ากลับไปใช้อวัยวะนั้นได้ไม่เต็มที่แล้วอันนี้เราจะต้องไปรักษายังไงบ้าง
อืม
ถ้าพูดถึงกรณีเรื้อรังเนี่ยเราคงต้องมองว่าอันที่หนึ่งเรา เราเราได้รักษาถูกต้องแล้วหรือยัง
ค่ะ
อืม
วินิจฉัยถูกต้องแล้วหรือยัง
อืม
ถ้าวินิจฉัยถูกต้องแล้วยังเป็นเรื้อรังอยู่เนี่ยเอออาจจะต้อง ต้องหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงละ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีของเราก็ดีขึ้นอาจจะ
ครับ
อืม
นอกจากเอ็กซเรย์แล้วอาจจะมี เอ็ม อาร์ ไอ เป็นตัวช่วยด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างแค่เรื่องเรื่องเข่ามันมีหลายๆส่วนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีแค่กล้ามเนื้อ
อืม
กระดูกเท่านั้นยังมีกระดูกอ่อนมีหมอนรองข้อเข่า
อืม
อืม
มีเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังเอ็นด้านในเอ็นด้านนอกมี
<chuckles>
ค่ะ
เยอะเลยครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
มันต้องต้องต้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจ
อืม
mechanism คือเข้าใจ อวัยวะณจุดนั้นว่ามีปัญหาตรงไหน
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืมทีนี้สาเหตุล่ะคะคุณหมออย่างอ่ะของโบตันเองเป็นเคสที่แบบว่าเกิดจากการที่เรากระโดด
อืม
มันเกิดจากอะไรคะเพราะว่าเห็นบางคนกระโดดแบบโบตันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรสาเหตุมันมาจากอะไรคะคุณหมอ
อืม
ถ้ากระโดดแล้วเจ็บแล้วก็ไม่ไม่มีอาการชัดเจนเช่นเขาเรียกวิ่งเวคือหมายถึงว่ามีเข่าทรุดเข่าหลวม
อืม ค่ะ
อืม
แค่มีอาการเจ็บเท่านั้นเนี่ย
อืม
ผมผมคงจะคิดถึงในแง่พื้นฐานคือเอ็นอักเสบ
อ
ถ้าเอ็นอักเสบเนี่ยือาจจะ
ครับ
ม
พักเอ่อแล้วก็มีการ stretching exercise มีการยืด
อืม
ค่ะ
ก่อนและหลังเล่นกีฬาทุกครั้ง
อืม
พวกนี้ผมว่าน่าสุดท้ายน่าจะหายได้
ครับ
อืม
นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มพวกที่มีการบาดเจ็บรุนแรงเช่น
ค่ะ
อย่างที่ผมยกตัวอย่างเอ็นไขว้หน้าหรือเอ็นไขว้หลังที่ฉีกขาด
อืม ค่ะ
ซึ่งเราเจอได้ในกลุ่มนักกีฬา
ค่ะ
ทั่วๆไปไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาอาชีพ
ครับ
อืม
เอ่อนักกีฬาสมัครเล่นหรือหรือพวกพวกเราที่เล่นฟุตบอลกันนะครับพอวิ่ง
อืม
อืม
วิ่งทีมีการบาดเจ็บ
อืม
เกิดขึ้นได้เนี่ยกลุ่มนี้การวินิจฉัยที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
อืม
เพราะถ้าเราวินิจฉัยพลาดตั้งแต่แรกแล้วเราปล่อยเรื้อรังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำให้เอ่อเข่าเนี่ยมันจะหลวม
อืมอืม
อืม
พอหลวมแล้วมันจะทำให้เกิด
อืม
เกิดหมอนรองหมอนรองข้อเข่า
หมอนรองกระดูก ครับ
อืม
ฉีกขาด
อืม
อืม
พอฉีกขาดทีนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยมันจะทำให้หนึ่งปวดเข่าละอันที่สองจะทำให้เข่าเสื่อม
อืม ค่ะ
เร็วกว่าอายุ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวินิจฉัยได้ถูกต้องได้เร็วหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ได้ถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมได้
ครับ เดี๋ยวต้องถามคุณหมอหน่อยนะ เพราะว่าสงสัยว่าเอ็นไขว้หน้าอยู่ตรงไหนอะครับ
ค่ะ อา
เออ
ในเข่า
ของของเข่าอะครับ
ครับ
อืม
เข่าคนเราปกติเนี่ยก็จะมีเอ็นหลักๆเอ่ออย่างน้อยสี่เส้นมัน
อืม ค่ะ
ครับ
มีมากกว่านั้นนะครับแต่
ค่ะ
เออ
หลักๆคือเอ็นด้านในเขาเรียก เอ็ม ซี แอล เอ็นเอ็น
ครับ
เอ็ม เอ่อ เอ็นด้านนอก แอล ซีแอล
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเอ็นไขว้หน้าไขว้หลังเนี่ยมันจะอยู่กันเป็นไขว้มัน
อืม อืม
อืม
ก็คือมีไขว้หน้ากับไขว้หลัง
อืม
ครับ
ภาษาอังกฤษก็เขาเรียก anterior cruciate ligament
ครับ
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้เราเจอได้ค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากีฬาที่นิยมกันไม่ว่าจะฟุตบอลหรือตะกร้อในบ้านเรา
อืม อืม ใช่
วอลเลย์บอลก็ตามเนี่ยทุกวันนี้เป็นที่นิยม
ครับ เป็นที่นิยม
อืม
ผมพูดถึงเพราะฉะนั้นจำนวนประชากรของการบาดเจ็บก็จะเพิ่มขึ้น
ด้วย เพิ่มมากขึ้น
มากขึ
เรื่อยๆ
้น
ไอ้พวกกีฬา
ใช่
extreme ต่าง ๆ อะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ปีนเขา อะไรงี้ ก็อาจจะต้อง ต้องมีเรื่องของโรคนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะ อยากทราบอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอบางทีเนี่ยเห็นเพื่อนๆเนี่ยก็กระโดดเท่าเราทำกิจกรรมเดียวกับเราเลยแต่เขาไม่เป็นอันนี้เป็นเพราะว่าสาเหตุของเขาคืออะไรคะทำไมเขาถึงไม่เป็นแบบเรา
อืม
ผมขอตอบว่าคงหลายๆปัจจัย
ค่ะ
นะครับเอ่อปัจจัยบอกพื้นฐานเลยบอกกรรมพันธุ์
อืม
อาจจะมีส่วนเหมือนกันแต่จริงๆแล้วหลักๆโดยทั่วไปเนี่ยพื้นฐานผมว่าน่าจะเป็นการเอ่อการวอร์มวอร์มของร่างกาย
ค่ะ
อืม
แล้วก็รู้วิธีในการที่จะป้องกันการบาดเจ็บนั้นๆนะครับการวอร์มอย่างที่ถูกต้องคือต้องก่อนและหลังเนี่ยเล่น
ค่ะ
ครับ
กีฬาทุกอย่างเลยจะต้องมีการ
อืม
stretching ต้องมีการยืด
ครับ
ยืด
ยืดเหยียดนะครับ
ยืดเหยียดถูก
อืม
ครับ
ต้องครับ
อืม
บางคนบอกเอ่อออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายก็คือแค่วอร์มแค่ก่อนออกส่วนหลังออกไม่ไม่
อืม ไม่วอร์ม
ไม่
เอาละไม่
แล้ว
เอาแล้ว
วอร์มซึ่งมันมันก็
อืม
<chuckles>
ผิดนะครับ
<chuckles> เออ
พอเหนื่อยแล้วไม่อยากทำไงครับ
ต้องให้ ครับมัน
ผิดอันนั้นผิด
<chuckles>
ใช่ครับมัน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 ต้องเหมือนกับเป็นการเตือนให้ร่างกายรับรู้ว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังมีกำลังจะเล่นกีฬาจะได้
เออ
ครับ
มีการป้องกันการบาดเจ็บเพราะว่านี้ประเด็นนี้น่าจะเป็น
อืม
factor ที่สำคัญครับ
ที่สำคัญอืมแล้วระยะยาวของอาการของโรคแต่ละคนแต่ละเคสนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
พี่ยกตัวอย่างอย่างเอ็นไขว้หน้านะครับ
ครับ
ถ้ามีการบาดเจ็บเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อืม อืม
เช่นนักกีฬา
ค่ะ
นะฮะบางทีเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยแล้วก็เข่าทรุดหลวม
อืม
อืม
ปวดบวมขึ้นมาทันที
อืมอืม
พวกนี้จะไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
ก็ณตอนวินาทีแรกเลยโดยส่วนใหญ่เขาจะบวม
ครับ ครับ
ค่ะ
บวมแล้วก็บอกว่าเล่นไม่ได้ละ
อา
อืม
ก็หยุดไปสักวันสองวันอาจเริ่มเดินได้เป็นปกติ
เริ่มดีขึ้นอืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สุดท้าย สามถึงสี่ อาทิตย์ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
ครับ
เพียงแต่เขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะเข่าเนี่ยเดินเดินไปแล้วเข่าจะทรุด
อืม
ค่ะ
ไม่มั่นคง
ค่ะ
คนอื่นไม่สามารถบอกเขาได้แต่เขาจะรู้ตัวเอ๊ะเข่าเขาไม่เหมือนเดิมละ
อืม อา
ครับ
ในกลุ่มพวกนี้ผมแนะนำว่าอาจต้องมารีบมาตรวจ
อืม
ตรวจละ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งกรณีถ้าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเลย
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ในสนามเลยสมมุติถ้าเจอเนี่ยว่าโอเคเข่าบิดหมุนโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าเข่าบิดหรือเปล่าแต่แบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วเข่าบวมขึ้นมาเฉยๆกระทัน
อืม
ครับ
หันเนี่ย
อืม
อืม
กลุ่มนี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องเอ่อมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องอาจจะพบเย็นเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะ immobilize คืออาจจะใส่ฟงใส่เฝือกไว้
อ
อืม
แล้วก็อาจต้องไปไปพบแพทย์เลยเพราะว่าการที่มีเข่าบวมเนี่ย
ืม ค่ะ
ครับ
มันแสดงถึงว่าอย่างทันทีทันใดเนี่ยมัน
ค่ะ
แสดงว่าอักเสบด้วยใช่ไหมครับ?
แสดงถึง มันไม่ใช่แค่นั้นครับมันมีเลือดออก
อ๋อมันมากกว่านั้น
อ
อืม
พวกืนี้ที่เข่าบวมทันทีเนี่ยเราสามารถดูดเลือดออกมาได้
ม
โอ้
ประมาณห้าสิบซีซีเลย
ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
เป็นเลือดสดๆเลยอยู่ข้างในเข่าโดยที่
ครับ
อืม
เขาก็ไม่รู้ตัว
อืม
รู้แต่ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเข่าบวมขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
การที่เอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ยมันจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นมีการฉีกขาดของแคปซูลรอบๆเข่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเจอคือขาเข่าคนไข้จะบวมขึ้นมานะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วร่างกายมันจะค่อยดูดกลับ
อืม
แต่ณตอนนั้นเนี่ยถ้าเราวินิจฉัยได้ถูกต้องเนี่ยเราจะได้รู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม
อืม
อืม
เช่นอาจจะต้องไปเอ็กซเรย์ไหม
ค่ะ
ครับ
หรืออาจต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติมเลย
ครับ
เพราะกลุ่มพวกนี้ถ้ามีเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าอาจจะมีหมอนรองเข่าขาดด้วย
อืม
อื
อืม
เพราะว่าถ้ามีหมอนรองเข่าขาดเอ็นไขว้หน้าขาดส่วนใหญ่มักจะลงเอยด้วยการผ่าตัด
ม อ
ครับ
นะครับ
ืม
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บเพิ่มเติม
นี่ต่อไปบาดเจ็บเพิ่มเติมต่อไป
ค่ะ
ใช่
นะครับ คือว่าถ้าเกิด
ค่ะ
ผ ผ่าตัดเนี่ยครับ มันจะมีวิธีการผ่าตัดแบบไหนอะครับ?
อืม อา
อืม
คือผมขอย้อนไปเลยคือถ้าเป็นในอดีตแบบ
<clears throat>
สามสิบสี่สิบ ปีที่
ค่ะ
ครับ
แล้วเราอาจจะต้องผ่าตัดเปิดเข่า
อื
นะฮะ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่
ม
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยในเมืองไทยตอนนี้เราทัดเทียมระดับเดียวกับทั่วโลก
ค่ะ
ก็คือเราใช้ผ่าตัดสองกล้องเพราะ
อืม
อา
ครับ
ฉะนั้นแผลจะเล็ก
ครับ
จะมีแผลประมาณครึ่งเซนอยู่ตรงตรงบริเวณหัวเข่าแค่สองรูเท่านั้น
อืม
โอ
เอง
โอ้
นะครับการผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องสร้างเอ็นไขว้ขึ้นมาใหม่ให้เขา
้ ค่ะ
เอ่อเอ็นไขว้หน้าเนี่ยปัจจุบันเรามีการพยายามเย็บซ่อม
ครับ
อา
แต่อย่างไรก็ตามมัน
อืม
ค่ะ
ก็ไม่สามารถติดได้ตัวเองมันก็
อ๋อ
อ๋อ
ต้องทำสร้างสร้างขึ้นมาใหม่ให้เขาเลยเรา
แสดงว่า
อืม
ใช้เอ็นข้างๆเขา
แสดงว่าคุณหมอต้องมี มีเอ็นเทียมอยู่ใช่ไหมครับ เขาเรียกเอ็นเทียมไหมครับ?
ค่ะ
เอ็นเทียมก็มีแต่เราปกติเราจะใช้เอ็นของของเรานี่เอง
อ๋อ ในตัวเรา
ในตัวเราเองตรงบริเวณหัวเข่าและ
อ๋อครับ
hamstring นะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เราเอามาสร้างเราเราสามารถ ตัดเอ็นบางส่วนซึ่งซึ่งไม่พิการนะครับเอาเอาเอาข
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
องเราเองเนี่ยแหละในเข่าตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งจะเปิดแผลประมาณสักสักหนึ่งเซนแล้วก็ดึงเส้นเอ็นออกมาแล้วก็สร้าง
มาช่วย ค่ะ อืม
ร้อยขึ้นไปใหม่
เข้ามาใหม่
ใ
โอ้โ
อืมเป็นวิธีการรักษาที่
ช่
ฮ
ทันสมัยมากคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะทราบเหมือนกันว่าเคสไหนที่เจอหนักหน่วงมากคะคุณหมอ
อืม
ในในกลุ่มนักกีฬาผมไม่เคยเจออันนั้นจะเป็นพวกอุบัติเหตุจาก
ค่ะ อ๋
มอเตอร์ไซค์
อืม
อ
หรือ
รถยนต์ที่กระแทกแรง
รถยนต์อันนั้นอันนั้นรุนแรงหนักๆใช่
จากอุบัติเหตุ คุณผู้ชมก็โล่งอกแล้วบอกว่า อ้าวฉันเล่นกีฬาได้แล้วอะไรเงี้ยโบตันก็โล่งอก
ๆอืม
โอเค เล่นกีฬาได้แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยจะเล่นยังไงให้ปลอดภัย เพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยเล่นแล้วเราบาดเจ็บ เราจะเริ่มกลัวแล้ว ทีนี้เราจะต้องป้องกันยังไงดีคะ ไม่ให้มันเกิด
คือหลักๆเนี่ยผมว่า เราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าร่างกายเราเนี่ยถ้าก่อนออกกำลังกายเนี่ยมัน ย้อนกลับไปก็คือต้องมีการ stretching
อืม
ก่อนและหลังเล่นเสมอ
ครับอืม
ค่ะอืม
แล้วก็ต้องมีการ warm up warm down
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้เหมือนกับเป็นการเตือนร่างกายเราว่าอ๋อเราจะเริ่มมีการใช้งานมันแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
นะลดการบาดเจ็บ
ค่ะ
ส่วนประเด็นถัดมาก็คือเอ่อการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม
อ่าอย่างที่ผมบอกถ้ามีเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราหนักหนาแค่ไหนจะ
อืม
อืม
ต้องปฐมพยาบาลแค่ไหนเมื่อ
ค่ะ
ครับ
ไหร่จะไปพบแพทย์
ค่ะ
ครับ
นะครับ ส่วนพื้นฐานว่าจะให้ป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึง
อืม
ครับ
อืม
นะครับเพราะมันส่วนใหญ่เป็นการอุบัติเหตุ
ใช่
อุบัติเหตุ
อืม
ครับ
ที่เกิดขึ้นแต่มีอันนึงนะครับก็คือทางการแพทย์เราเป็นที่ยอมรับแล้วว่า
ค่ะ
ปัจจัยที่การ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้าเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า FIFA ลองไป search ใน Google ก็ได้ฮะ
ค่ะ
ครับ
FIFA สิบเอ็ด plus
ค่ะ
FIFA สิบเอ็ด แล้วก็บวก
ค่ะ
มันจะเป็นเขาทำ research ในกลุ่มสแกนดิเนเวียของกลุ่ม
ค่ะ
อืม
นักกีฬา
ครับ
เเขาเชื่อว่านะครับหลังจากที่มีการฝึกมีการ warm ที่ถูกต้องมีการ
อืม
balance ตัวที่ดีมีการเอ็กซ์ไซส์ให้กล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าแข็งแรง
อืม
จะลดการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้าได้
อืม
ครับอืม
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ครับ
เออ
แต่ก็ลดได้เยอะสำหรับนักกีฬาใช่ไหมคะ
ครับ
ใครที่เล่นกีฬาก็ควรที่จะทำ
ใช่แล้วเ
ครับ
อา
ท่าที่เคยเคยดูข้อมูลในกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลไม่ว่าจะทีมชาติญี่ปุ่นบราซิลต่างๆเยอรมันอะไรพวกนี้เขาก็ใช้
ค่ะ
FIFA สิบเอ็ด plus เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้
อ๋อ
อืม
ด้วย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนดูทางบ้านบอกว่า เอ๊ะ ไม่เข้าใจ
สามารถเปิดดูได้
อ่านแล้วจะเข้าใจง่ายไหมคะคุณหมอ
ง่ายมากเลยครับเพราะ
ค่ะ
ผมเคยสูตร search ดูที่ตัวเองเนี่ยเออเขามีหนังสือเป็น
อืม
พี ดี เอฟ ไฟล์
อา
แล้วก็มีวิดีโอ YouTube
อ๋อ
โอ
เยอะแยะเลย
้
ครับ
สบาย
สะดวก
แต่เนื้อหาค่อน
เลย
สบายนะครับ
เยอะ
ค่ะ
อืม
เออแล้วมีไหมคะสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยอยู่ดีๆเข่าก็เจ็บขึ้นมาป้องกันยังไงดีคะคุณหมอ
อันที่หนึ่งก็คือ position การนั่ง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับอาจต้องถูกต้องเช่นห้องครัวอาจจะต้องใช้ยืนอย่านั่งยองๆ
ค่ะ อ
อืม
คุกเข่าขัดสมาธิ
คืรับครับ
มอืม
พับเพียบ
อืม
เพราะพวกนี้ถ้าเข่างอมากๆเนี่ยก็ไม่เป็นผลดีกับเข่าเราละ
อ๋อครับ
นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ พื้นฐานง่ายๆคือต้อง position การ
อืม
ครับอืม
นั่งการยืน
ครับ
อย่าอย่าให้หลังกู้อย่าให้หลังงอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่าให้น้ำหนักน้ำหนักตัวเยอะด้วย
อืม อ๋อ
ครับ
อยากจะให้คุณหมอให้คำแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกหรือว่าเอ็นต่างๆเลยอันนี้ให้คุณหมอแนะนำได้เลยค่ะ
ครับคือ อันที่หนึ่งเนี่ย เราสามารถดูแลตนเองได้โดยคือทานอาหารให้ถูกต้องถูกลักษณะแล้วก็ควบคุมอย่าให้น้ำหนักตัวเยอะเกินไป
อืมค่ะ
อันนี้ผมว่าสำคัญที่หนึ่งเลย
ครับ ใช่
อันที่สองก็คือก่อนก่อนที่จะเล่นกีฬาเนี่ยทุกประเภทเลยเราต้องเข้าใจ เอ่อ กระบวนการของกีฬานั้นๆเพราะถ้าเราไปใช้อุปกรณ์ที่ผิดวิธี
ค่ะ อืมอืม
การเล่นที่ผิดวิธีเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมมันทำให้ร่างกายมีการบาดเจ็บได้
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็คือเอ่อก่อนเล่นกีฬาทุกครั้งต้องมีการ stretching exercise มีการวอร์มมีการวอร์มก่อนและหลังเล่นเสมอ
อืม วอร์ม
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตกับกีฬานั้นๆได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น
อืม โหเราน่าจะครบอืม
โอ้โฮได้ความรู้จากคุณหมอเต็มเปี่ยมเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับไขข้อเส้นเอ็นต่าง
ใช่ค่ะ
ๆ
กลับไปคือแบบว่าเดินสบายเลยนะคะ
<chuckles>
หายเข่าเข่าก็คือดีปกติอ่าค่ะแน่ใจค่ะ <laughs> ค่ะ
แน่ใจ งี้ต้องถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นอย่างงี้ต้อง ต้องไปปรึกษาคุณหมอนะครับเนี่ย
ได้ค่ะอ่าเดี๋ยววันนี้เราได้ความรู้ดีๆแล้วแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ครับ ขอบพระคุณครับ
กลุ่มโรคเส้นเอ็นขาด และหมอนรองข้อเข่าแตกจากกีฬา เป็นโรคที่มีความร้ายแรง หากพบอาการต้องควรไปพบแพทย์ทันที เพื่อให้ได้รับการตรวจวินิจฉัย การรักษาที่ทันท่วงทีและถูกต้องเหมาะสม โดยสาเหตุมักจะเกิดจากอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา โดยที่พบบ่อยที่สุดคือ กีฬาฟุตบอล หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุอื่นๆ เช่น ลื่นล้ม อุบัติเหตุจราจร
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี